ก้อยอรัชพรเชื่อณิชาเป็นคนเข้มแข็งรักตัวเองมากพอ หลังจากคลิปรายการของก้อยนัตตี้ดรีมที่ณิชาได้เคยไปออกรายการ แล้วตอบคำถามเกี่ยวกับประเด็นที่ว่า ถ้าอยู่ในความสัมพันธ์ที่คนรักมีชู้มีมือที่สามจะทำอย่างไร ซึ่งก็ทำให้คลิปดังกล่าว กลายเป็นไวรัลอีกครั้งเมื่อด้านแฟนหนุ่มอย่างโตโน่ภาคิณ ตกเป็นข่าวฉาวปมนอกใจล่าสุดสาวก้อยอรัชพรก็ให้กำลังใจณิชาถึงเรื่องนี้ เพราะเธอคือหนึ่งในพิธีกรรายการดังกล่าว ได้เปิดใจว่า เจ้าตัวบอกจริงๆแล้วรายการถูกถ่ายทำขึ้นไม่นานและเจตนาของการตั้งคำถาม ก็ไม่ได้มีอะไรแอบแฝง เนื่องจากรายการที่ทำเป็นรายการความรัก ซึ่งจะมีการถามคำถามเรื่องราวความรักของแขกรับเชิญเป็นปกติ อีกทั้งยังใช้ชุดคำถามเดิมๆกับแขกรับเชิญด้วยซึ่งการตอบคำถามของณิชาในวันนั้น ต้องบอกว่าณิชาเป็นคนชัดเจน การตอบคำถามในวันนั้นก็ชัดเจนตามไปด้วย หลังจากคลิปในรายการถูกแชร์เป็นไวรัลอีกครั้ง ก้อยเผยว่าไม่ได้มีการย้อนกลับไปฟัง เธอในฐานะพิธีกรไม่สามารถตอบได้ว่าซีเรียสกับการโยงประเด็นของชาวเน็ตหรือเปล่า เพราะมองว่าคนที่จะตอบได้ว่าซีเรียสหรือไม่ซีเรียสก็ไม่ใช่ตน แต่เป็นฝ่ายณิชามากกว่าการตอบคำถามของเขาในรายการ เราค่อนข้างให้พื้นที่ของการเป็นเพื่อน จะสะดวกในการตอบหรือไม่สะดวกใจตอบ เรามักมีการดูแลกันในเรื่องนี้อยู่แล้ว ซึ่งสภาพจิตใจของณิชาตอนนี้ หลังจากที่เธอได้ฟังจากเพื่อนๆที่สนิทกับณิชามาบ้าง เผยว่าปกติแล้ว ณิชาเป็นคนที่เข้มแข็งและรักตัวเอง เขาจะผ่านเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้ไปได้ ไปฟังเสียงของก้อยอรัชพรพูดถึงณิชากันค่ะและให้กำลังใจณิชา
ที่เขาตอบว่าเขาโอเคกับไม่โอเคหรือไม่โอเคกับอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ โอเค หนูว่าคนที่จะซีเรียสไม่ซีเรียสน่าจะเป็นณิชามากกว่า ถ้าถ้าเป็นเรื่องที่ถ้าเป็นคนที่หนูคิดว่าต้องห่วงความรู้สึกคือณิชาอะไรอย่างเงี้ยแต่เท่าที่หนูรู้จากเพื่อนๆบ้างหรือว่า ว่าณิชาเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็ง แล้วก็ก็ว่าเขาเป็นคนที่รักตัวเองจากที่เห็นอยู่แล้วก็เลยรู้สึกว่าได้มีการให้กำลังใจกันบ้างอะไรเงี้ยจริงๆตัวขอพูดตรงตัวก้อยกับณิชาเองได้มีโอกาสเจอหรือร่วมงานกันไม่ได้เยอะ แต่ถามว่าเรา เราได้มีโอกาสคุยกันเล็กน้อยเช่นแบบ เหมือนช่วงก้อยก้อยโสดแรกๆก้อยไปแบบ มีไปโยกไป retreat ไปนั่งสมาธิไปอะไรเงี้ยไปไปเที่ยวคนเดียวณิชาก็จะถามว่าแบบเฮ้ยพี่มีไปที่ที่ไหนที่แบบช่วยช่วยไปเรื่องของจิตใจอะไรเงี้ยก็มีแนะนำกันแค่นั้นเองค่ะ
แต่เรื่องส่วนตัวไม่ได้มีอะไร
ใช่ใช่ไม่ไม่ไม่เลยค่ะดรีมดรีมจะเป็นคนที่สนิทกับณิชาใช่แต่ว่าตัวก้อยก็คือเจอณิชาตามงานแล้วก็รู้จักน้องน้องน่ารัก